กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง แปลงทางพี่น้องมื้อนี้ ร่วมแฮงร่วมใจกัน แปลงทางในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนผู้เสื้อแดงๆ ผู้ แบบว่ามันตกมันเหี่ยลงแถวขอบทาง ข้างทางก็ใส่จกใส่ส้วน กวาดขึ้นพี่น้อง แปลงคลองไปนำเลย เป็นไดพ่อน้องเดือน เบิ่ง เบิ่งตาพ่อน้องเดือนพี่น้อง แล้วก็ลง
เซาแล้ว
จะคือบ่แกะออก มันเป็นอันใด
ยังเจ็บๆ อยู่ ยังแว่นแกะออก
อ๋อ
ทีแรกว่าสิได้มาคนมาหยังพี่น้อง ทีแรกว่ามีรถมีหยังแหน่
นี่พ่อบ้านมันประกาศคิดว่าสิใส่แฮงคนเนาะ แล้วมีรถมีหยังมากวาดก็ไคแน่ เด้อข้างนั้นเด้น่ะ ไปกวาดขึ้นทำไม มันกายออกไปเลย เออ
เบิ่ง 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 เอ้า เหยียบแบ้แล้วพี่น้องเอ้ย
จับดีๆ จับกล้องให้เห็นนะ อวยลงลง เออ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย วิธีเฮ็ดทางเนาะ ปกติกะอันนี้มันเป็นขุมแฮงพี่น้อง คันแม่นมันบ่แฮงกะสิคนเฮานี่ละ อันคนใส่
แม่น ใส่จกบาด
แม่น อันนี้มันโพดโพพี่น้องเอ้ย มันเลิกแฮงแถวนี้
รอเนาะ ผู้ขับรถสีเหลือง
โอ้ โอ้ย ก็จังได๋ก็บ่ซ้ำข่อยดอก นำไปเบิ่งพี่น้อง รถมันสิดำลง รถอยู่ที่ลาวเนาะพี่น้อง คันแม่นซื้อรถกับรถดินก็ประมาณรถละ 500 บาทพี่น้องเอ้ย รถละ 500 มาเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิเทในไสเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ดินก็อยากขี้ร้ายแหน่จักหน่อยเนาะ มีไม้มีหยังก็หลาย นี่ก็เป็นชาวบ้านแหล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ้านประกาศ มาเก็บไม้เก็บหยังออก แล้วก็มาแปลงมาหยังเนาะ เขาเก็บไม้ก่อน <laughs> ไม้หลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้เขาไปเก็บเนาะ บ้านให้เขาไปเก็บเนาะพี่น้อง ในบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย ความสามัคคีก็ถือว่าแน่นหนาอยู่พี่น้องเอ้ย หาเก็บไม้ออกพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่เฒ่าก็มาเก็บพี่น้องเอ้ย เก็บก็เก็บเข้าไปในเฮือนเจ้าของเนาะ <laughs> มันก็หก พ่อเฒ่าไปไสมื้อนี้ ຂ້ອຍໄດ້ວ່າຊິໄດ້ມາຂຸດໃສ່ໄດ້ມື້ <laughs> ຖືຈົກມາ. ແມ່ນ. ເຮັດບໍ່ເປັນ ມັນເລີຍເປັນຂຸມຫຼາຍເດ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ. ຂີ້ຮ້າຍ ປັ່ນບໍ່ເປັນ.
ປັ່ນບໍ່ໄດ້.
ມັນເປັນຂຸມເປັນຫຍັງ.
ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍຊິຂຶ້ນມາຢູ່. ໄປຢູ່ ບັດມາແລ້ວ ບັດມາເຮັດນຳສວນແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປຊະ.
ຮັກກະໄຄ ຮັກກັນນະກະໄດ້ຢູ່ ໂອເຄຢູ່ເພິ່ນວ່າ.
ຂ້ອຍວ່າຊິລົງໄປປັ່ນນຳຢູ່.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໄດ້ຢູ່.
ເຮົາກໍເອົາປູນໃສ່ແລ້ວກໍປັ່ນເລີຍ ມັນກໍໄດ້.
ທາງນັ້ນກໍມາອີກລະຄັນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດດິນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິເອົາຈັກລົດ. ນີ້ກໍລົດຂົນສົ່ງສິນຄ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົ່ງປູນ ແຖວບ້ານເຮົາກໍເນາະ. ແມ່ນ ສົ່ງປູນ ສົ່ງຫີນ ສົ່ງຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນໜ້າແບບ ອັນນ່າ ຄົນກຳລັງກໍ່ສ້າງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າຊິເປັນເຮືອນເປັນຫຍັງ ຊ່ວງໜ້າແລ້ງເນາະ.
ສາລະພັດແນວເຮັດ.
ແມ່ນ. <laughs> ໄຖມານຳຫຼັງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິໃສ່ກັນລະ. ບໍ່ເຖິງດອກ. ໂອ້ຍ ໂຊເຟີກໍເຮັດຄັກນະ ຖອກຍາວໄປເລີຍ. ບັດນີ້ກະທີມງານເຮົາພີ່ນ້ອງ ຊາວບ້ານເຮົາກໍເກັບຂີ້ເຫຍື້ອ ເກັບໄມ້ ເກັບຫຍັງອອກບັດນີ້ ເພາະວ່າໄມ້ມັນຫຼາຍ. ຊິແມ່ນເຂົາເຈົ້າຈົກຕໍໄມ້ຂຶ້ນມາເນາະ ຫຼາຍແທ້ໆ. ໂອ້ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ້.
ໂອ້ຍ ກ້ອນໃຫຍ່ໆ ນີ້ນີ້ ກ້ອນໃຫຍ່.
ລົດທີ່ລາວພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າແຕ່ງງາມຢູ່. ໂອ້ ຄັກເວີຍ.
สงสัยสิสุดทางพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เงินเด้อ จ้างไปไถดิน
เออ คักอยู่ดอก
แล้วดูเขาแล้วนะ เดินไปแป้นน่ะ
<laughs> แปนคักอีหลีเนาะบาดนี้ ตอนน่ะคือว่าหญ้าเต็มอยู่ บาดนี้แปนคักอีหลีหวา เดิ่นเฮือน เบิ่งพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนก็สิได้ไปเก็บไม้ แล้วก็สิหาจกหาหยังมาเคลียร์อันทางนำเพิ่นเลยเนาะ บัดนี้ก็สิได้ให้เบิ่งเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องน้องเดือนนี่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย กราบสบายดี